สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นนักขับตามเคยครับ วันนี้มาแอปเขาส่งงานให้มา มาอยู่ในป่าเลยครับ ใต้สายไฟอันลึกลับ มาก็ไม่มีงานกลับพี่น้องเอ้ย บาดเนี้ยทำไง ยังไม่ได้ค่าเช่าเลยวันนี้ โอ้ย มาอยู่ในป่าแล้ว แล้วใครจะเรียกกลับอ่ะ โอ้ บ่มีคน ผู้ใดเอิ้นไหม ไปบ่น้อ คนเลี้ยงหมานี่ไปบ่เนี่ย โอ้ย ตาย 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 ครับ เอา ข้ามคลอง อยู่ในป่าเลย ใต้สายไฟซะด้วย ครับพี่น้อง การหากินก็ลำบากงี้แหละครับ เข้ามาลึกมากอะ อยู่กลางทุ่งเลยอะ โอ้ พี่น้อง พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งหนทาง ลึกลับมากเลย โอ้ ปั่นไฮ่ ปั่นไปไฮ่ไปนาโลด กลางทุ่งจ้ะ บ่มีคนเอิ้นเลยบาดเนี่ย เฮ็ดไดอะ คนเลี้ยงหมาเมื่อกี้นึกว่าเขาสิไปนำ เขาบ่ไปซ้ำ เขาพาหมามาขี้ โอ้ คือว่าเขาสิไปนำ 170 บาท พี่น้องเอ้ย สุวินทวงศ์เนาะ นี่อยู่สุวินทวงศ์ ไปรองานจากสนามบินอย่างดี เมื่อกี้นึกว่าสิได้งานสนามบิน บ่ได้ซ้ำ เขาโยนให้มากลางดงกลางป่าเพีย ครับ ครับผม
ครับ โชคดีพี่
ครับ ใช่บ่เนี่ย มีคนเอิ้นบ่น้อ โรงงานซีพี อันนี้ทำอาหารสัตว์ ไป ขับไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่ง เปิดไฟเขียวไปด้วยว่าง มีคนโบกก็รับ เอาหมดละ ขอให้ได้เงิน ขอได้เงินให้ได้ตังค์ ได้ข้าวสักจานก็ยังดี ได้ข้าวสักจานก็ยังดีพี่น้องเอ้ย ฉันกินข้าวอยู่ เที่ยงแล้วยังบ่ทันได้ถึง 500 เด้อ โอ้ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากไปสุวรรณภูมิอะ มาขึ้นให้แหน่ โอ้ อันนี้มันหยังน้อนี่วะ สร้างอิหยังวะ คือใหญ่แท้ โอ้ สำนักงานศาลยุติธรรมพุ้นน่ะ ยุติธรรมกับไผวะ ตั้งขึ้นมาอิหยัง โอ้ย เงียบเลยบัดนี้ เงียบเลย บ่มีไผเอิ้นเลยวะ พี่น้องเอ้ย มาเอิ้นแหน่ สิไปหม่องใด สิไปส่ง เขาพามาแล้ว เขาบ่พากลับ บ่มีคนพากลับเลยบาดเนี่ย โอ้ย หาเงินค่าชาร์จไฟเนี่ย บ่มีเงินชาร์จไฟเด้บาดเนี่ย พี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดบาดเนี่ย ขี่รถเปล่าเลยบาดเนี่ย ขี่รถเล่นพี่น้องเอ้ย บาดเนี่ยขี่รถเล่น มื้อเช้าก็มาเทื่อหนึ่งแล้วก็บ่มีไผเอิ้นกลับ มาอีกเที่ยวสองบ่มีไผเอิ้นกลับอีก โอ้ เซ็งละบาดเนี่ย ผู้ใดล่ะสิพา โอ้ย ผู้ใดสิเอิ้นกลับบาดเนี่ย ที่มาส่งพี่น้องเอ้ยสุวินทวงศ์บ้านเคซี กลางทุ่งนาพี่น้อง โอ้สิเอาแหมาดีกว่าเมื่อวาน หาปลาพร้อม อยู่กลางทุ่งนาเพีย เอาสุวินทวงศ์เขา นี่ข้างหน้าก็จะไปเข้ารามคำแหง ขี่รถเล่นละละสละละลา โอ้ ถึงแยกมาบนต้องแยกรามคำแหงแล้วพี่น้อง แค่นี้ก่อนนะ
ไปรามคำแหงครับ
ครับ ไป
รามคำแหง143
143
เลยวงแหวนไปอีกนิดหน่อยครับแล้วเรากลับรถเลย
ครับ
ผมว่าพี่ไม่เห็นผม
ปกติผมเปิดแอปมา
อ๋อ
เอามาจากสุวรรณภูมิมาส่ง นักศึกษาสจรมาส่งเลยผมก็เลยเปิดอันนี้ดู ปกติผมไม่รับหรอกไอ้เนี้ย
ใช่
ก็เลยเปิด เออลองดูดิ เลยถ่าย YouTube ไปด้วย
พี่ก็บอกแน่เลย
ตรงไปเนี่ยใช่ไหม
ใช่ตรง
กี้ผมก็งงกันนะว่าผมเปิดนั่นหรือเปล่าโอ้มองดูผมเปิดอยู่นี่หว่าก็
เปิด
เลยหยุด <laughs>
เห็นไฟว่างอยู่เหมือนกันก็เลย
เออ
ลองโบกดู
งงเคย มันเป็นโครงการของ Grab ไง
อันนี้แหละฮะ
ใช่ วิ่งแอปอย่างเดียว
แต่ว่าถ้าเรารับคนนี้ก็ไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ นั่นเรารับได้ เรา <coughs> ไปเช่าเขาแต่เขาประกันรายได้ให้เราไง
เราก็เช่าอย่างเดียวเช่าซื้อหรือเปล่าครับหรือว่า
เช่าอย่างเดียวไม่ซื้อผมยังไม่ซื้อหรอกเพราะว่าไฟฟ้ามันยังลดอยู่
เช่า
มันยังไม่นิ่ง
อ๋อ
แต่พูดถึง รถมันก็โอเคอยู่ ยังดีอยู่
รถไฟฟ้า
วงแหวนตรงไอ้ที่มอเตอร์เวย์มันตัดผ่านนะใช่ไหม
ใช่ใช่ เราเลยนั่นแล้วก็กลับรถเลย
ขับรถเลย
ส่วนใหญ่พี่ก็เปิดแอปใช่ไหมเขาเรียก
ใช่ครับ แล้วเมื่อกี้ผมไปรอ คิวอยู่ในสนามบิน รออยู่นั่นแหละอยู่ที่จุด ของแกร็บน่ะ โยนงานให้ผมมานี้เลยโอ้โหไปส่งอยู่กลางทุ่งนานู่น ไม่ใช่แหเอาแหไปด้วยแล้วไป
อ๋อที่สนามบินใช่ไหม
ทอดปลา <laughs> ไม่เมื่อกี้ผมมาจากสนามบิน มารับไอ้นักศึกษาอยู่ ลาดกระบัง มหาลัยลาดกระบัง แล้วมาส่งตรงเนี้ย ส่งตรงลำผักชี ซอยอะไรไม่รู้หมู่บ้านเคซี ก็ออกแล้วก็วนออกมานี่
ถ้าซื้อนี่คันเท่าไหร่อะครับเนี่ยครับ
800,000
800,000
ครับ
รวมหมดทุกอย่างเลยครับ
รวมหมดเลย800,000ถ้าซื้อสดนะ
อ๋อ
800,000กว่า หน่อยๆนี่แหละ
ก็ยังถูกกว่าไอ้แท็กซี่แบบนู้นเลยเนาะ
โอ้ถูก
ถูกกว่าเยอะด้วย
กว่าเยอะ
ไม่รู้เป็นล้านเท่าไหร่ไม่รู้ล้านกว่า
ได้กำไรเยอะ กว่ากันด้วย
อืม แล้ว
ชาร์จวัน ไม่300หน่อยๆ ไม่ถึง400ชาร์จอ่ะ
ขับได้
วิ่งได้ทั้งวัน
ทั้งวัน ไม่หมดเลย
ก่อนผมใช้รถบ้านขับ เติมน้ำมันแก๊สด้วย700-800ก็พอๆกันเลย เราต้องไปดู เบรกต้องไปดูน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ ส่วนอื่นด้วย นี้เราเช่าแค่800นี่ ไม่ต้องดูอะไรเลย
อ๋อเช่าวันละ800
ครับ800กว่าบาท แล้วก็มีแล้วมันได้ อย่างอื่นด้วย
ก็ถูกกว่ารถเรา
โอ้ถูกเยอะ
แต่รถมันดีไซน์สวยเนาะ
ครับ มันทำเหมือนรถเบนซ์เลย
ใช่ อันนี้มันรถยี่ห้ออะไร MG เหรอครับ
ของไม่ใช่ของ MG ของไอออน แจ็คไอออน
ไอออนแก๊ปไอออน
แจ็คแจ็ค
แจ็ค
G G A
G
G A C
มันเป็นรถของ
จีนของจีน
จีน
แต่มันดีอยู่มันเกรดดีอยู่
จีนนี่มันล้ำจริงๆเนาะ
มันพัฒนาเยอะตัวก่อน แต่ก่อน10 ปีขึ้นหลังเนี่ยโอ้ ไม่ดีหรอก
ผมเห็นของ MG ที่มันมาขับกันมันก็สวยเหมือนกันเนาะ
สวยอยู่
แต่นั้นมันเป็นรถไฟฟ้าเหมือนกันเลยครับ
ไฟฟ้าเหมือนกัน ที่แรกผมก็อยากได้ MG แหละ พอดีผมไปจองไปที่แก๊ป เขาเลยเอาอันนี้ให้มาเออก็มาก็ลองดูขับดู เอ้า มันก็ดีนี่หว่า
แต่เราก็ต้องขับไปเรื่อยๆดูระยะยาวเนาะ
ใช่ใช่ต้องดูระยะยาวมาคือศึกษาไปก่อนนะ
ใช่ใช่
อย่าเพิ่งไปรีบร้อนไปซื้อ
ใช่พี่มาถูกทางแล้วแหละ
ที่แรกผมก็ ใจร้อนเหมือนกันแหละ
เราก็อยากได้ของตัวเอง
เพื่อนไปเจอเพื่อนเจออะไรโอ้ยอย่าเพิ่งไปซื้อเลยพี่
ก็เราเช็คเรตติ้ง
ขับก่อน ขับก่อนศึกษาไปก่อนเพราะเรายังไม่รู้ดี
ขับแท็กซี่เนี่ยใช้ ใบขี่อะไรอะครับใบขี่ทออะไร
สาธารณะอะครับ
ทอสองเหรอ
อ่าทหนึ่งสาธารณะก็ได้ทสองสาธารณะก็ได้ ถ้าอย่างนี้ดีก็ทสองละดีกว่า
ทอสองก็คุม ก็ส่วนบุคคลอะไรมาด้วยใช่ไหม
ครับ
สามารถใช้งานได้
ใช้ได้หมดเลย
ขับได้หมด
นี่ก็ให้ลูกชายไปทำอยู่ยัง โอ้กว่าจะได้สาธารณะนะ
ไอ้ต่อสองมาแล้ว
ครับ <coughs> ไม่ใช่ไปทำแล้วไป แต่ก็ให้เขาไปเรียนนั่นแหละไปเรียน ไปเรียน
ไปเรียนง่ายกว่าเนาะ
เรียนแล้วก็มาทำแล้วก็มันช้าตรงที่ไปตรวจสอบประวัติ
อ๋อไอ้ประวัติอาชญากรอาชญากรรม
ใช่ใช่ใช่มันสาธารณะก็ต้องไปทำ
ใช่ใช่ต้องเอาใบนั้นไปยื่น
ที่ ไปที่ สำนักงานตรวจสอบหลักฐาน ของตำรวจอะ15 วันนู้นนะถึงจะได้
อ๋อที่นู่นเหรอที่ปทุมวัน
ใช่ไม่ถ้าต่างจังหวัดก็มีตามต่างจังหวัด
อืม
ถ้าไปเอาตามจังหวัดอะ บางที่มันก็ขาย500
อ๋อ
ได้เลย
ไอ ขายแบบละขั้นตอน
พอออกให้เลย ใช่
ใส่ซองใส่ซอง ก็จะได้ไวขึ้น
เนี่ยให้มันไปเอาที่นครนายก500
500 บาทเลย
ขับรถไป80 กิโล
ผมอยู่นะ
เนี่ยไปเอาอยู่ตอนเช้าให้มันไปแล้วไปเอาแล้ว
อ๋อเขาคิด500 บาท
ครับ แต่ ทีนี้ก็มาใช้ขนส่งอีกขนส่งก็ทำเป็นรอบ
อ๋อมันต้องจองมี
ใช่
จองคิวมีส่ง แต่ก็ดีกว่าในกรุงเทพหรือมั้งต่างจังหวัด ก็ได้ไวกว่า
ใช่ใช่ เอ๊ะทำไมมันทำนานจังวะตรงนี้ นี่ยังไง
ไอ้ใบ เอาอันนี้ล่ะ
อืม
อยากรู้ว่า
ทำท่อมานะ
ใบ ตรวจสอบประวัติอาชญากรรม อาชญากรรมไม่อาชญากร
ได้ทั้งสองอย่าง
ตรวจค่าใช้จ่ายห้า
โอ้ไอ คนนี้มันขับยังไงนะ
บาทเลย
อืม
ตีวงกว้างเลย
ไอเราจะออกขวาก็รถข้างขวาก็มา แต่ผมชอบมันไฟฟ้าเนี่ยรถไฟฟ้า มันขับ มันไม่อืดไม่นะมันออกตัวง่าย
อ๋อมัน smooth มัน smooth เนาะมันไม่อืด
เออ
มันไม่รอรอบใช่ไหม
ใช่ไม่รอรอบรออะไรเลย
มันเป็น auto เหมือนกันครับ
ออโต้
รถไฟฟ้ามีเกียร์ manual ธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยมีอันเดียวนี่แหละ
เออมันพุ่งดีอะเนาะมัน
ใช่
smooth ไม่รอรอบ
ไม่ต้องรอรอบละเอียดเลย
แสดงว่ารถมันไม่มีแบบเหมือนเผาผลาญพวกน้ำมันนะเนาะ
อืม เหยียบก็พุ่งปูดปูดเลย
เออ แล้วเราเติมนี่นานไหมครับ
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ เดินชั่วโมงหนึ่ง <coughs> โอ้ทำ นี่อยู่เทิร์นทำกว้างแล้ว
อ๋อรถมาติดครับตรงนี้
เออมันต้องไป
ตีวงกว้าง
ที่วงทำวงกว้างเลย ทีแรกอะเขาว่าจะทำไอ้นี่ ตรงข้ามสะพานทางข้ามเหมือนกับพหลโยธิน อันนั้นน่ะตรงไอ้นั่นน่ะทำตอม่อไว้ไม่เห็นทำเลยตรงแยก มิตรทีน
ที่เราผ่านมาเมื่อกี้
ใช่ ไม่เห็นทำเลย ทำตอม่อไว้นะ ทำโอบไว้
อือฮึ
กับเสารถไฟฟ้า ยูเทิร์นตรงนี้หรือเปล่าครับ
ไปอีกครับ
หรือไปอีก
เลยวงแหวนนี่เลย โอ้ยท่อยังไง
มันทำกันอย่างนี้อ่ะตอนเนี้ยมันฮิตกัน ดังจนหูดับตับไหม
ไปเลนนู้นก็ได้ครับเดี๋ยวเลนกลับรถไป
ครับตรงนี้เหรอ
ตรงข้างหน้านู้นแหละครับแต่มันไม่ไกล
อ๋อ ได้ได้ เนี่ยถ้าทำสะพานข้ามนี่ก็จบแล้วเนี่ย
สะพาน
สะพานติดต้นเสาเนี่ย สองข้าง
อ๋อ
สะพานข้ามแยกอะ รถก็จะไม่ได้ชะลอใครอยากชะลอก็ชะลอ เลนใครอยากขึ้นสะพานก็ขึ้นไป ก็ไม่ทำ แรกๆไม่ได้เขียนแบบ <coughs> เหมือนกับ พหลโยธินเนาะ ที่ไฟฟ้าไปคูคตอะ อันนั้นเขาทำเขียนแบบตั้งแต่ที่แรก
เนี่ยขับรถตรงนี้ผมอยู่ธนทรัพย์เนี่ย ซ้ายมือกลับรถแล้วก็ชิดซ้าย
อยู่ตรงไหนนะ
ธนทรัพย์ขวามือเรา กลับรถแล้วก็ชิดซ้ายได้เลย
ครับ
ไปซ้ายมือ
ที่นี่เหรอ
เนี่ยธนทรัพย์
อืม
สวัสดีกันเลย มันไวมากเลยนะเมื่อกี้นะพี่กดเนาะ
อืม
มันขึ้นมากเลย จอดนี้ก็ได้ครับ
ขอบคุณครับ
เท่าไหร่ครับพี่เดี๋ยวผมสแกน
121 บาท
ร้อยยี่
พักอยู่ที่นี่เหรอ
ใช่ครับ
อืม
121 บาท
ครับผม ขอบคุณครับ
เท่านั้นนะพี่นะ
ครับผม
ครับผมครับ
ขอบคุณครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ